ค่ะ พี่พิมพ์ผู้จัดการสาขา ที ที บี เซ็นทรัลเฟสติวัลเชียงใหม่นะคะ ต้องบอกว่าคลาสอบรมครั้งนี้เป็นคลาสที่รู้สึกว่าเหนือความคาดหมาย ไม่ใช่เป็นแค่คลาสที่มีทฤษฎี แต่เป็นคลาสที่มีเขาเรียกว่ามีเคสที่มาแชร์ และและสิ่งสำคัญที่สุดอะค่ะ เคสที่แชร์มันคือเป็นการเหมือน เหมือนเป็น สร้างสร้าง mindset เพิ่ม mindset ซึ่ง mindset ในการทำงานเป็นเป็นสิ่งสำคัญที่สุด mindset ในการทำงานจะเป็นจุดเริ่มต้น และเป็นการที่เราจะสามารถ success ได้เริ่มจาก mindset ของตัวเรา เป็นคลาสที่วิทยากรต้องบอกว่าคือเจ๋งจริงๆ คือ มีมีส่วนในการดึงศักยภาพ มีส่วนในการดึงดึงการมีส่วนร่วมของของ ผู้เข้าร่วมอบรมครั้งนี้ ขอบคุณ ที ที บี และขอบคุณหน่วยงานที่ฝึกอบรมนะคะ คลาสนี้ดีจริงๆ ขอบคุณค่ะ